34ไปออกล่างก็ไม่น่าเกลียด เราก็ถ้าจับลอตเตอรี่เราก็ต้องได้เบื้องต้นเราให้แบบนี้ก่อนตัวเลขชัดหรือเปล่า ก็หวยออกก็ตั้งสามเหลี่ยมเลยอะ
ชัดครับชัด
นี่เนอะสามเหลี่ยม
ครบรอบพอดี
นะครบรอบพอดี สามเหลี่ยมคือ มีสิทธิ์ลุ้นเนาะ ถามตามประวัติเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้น เดี๋ยวผมจะเขียนกระจายให้ดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเขียนอีกรอบเพราะว่ามัน
ถ้าไม่มาในสามเหลี่ยมก็รอบข้างสามเหลี่ยม
ส่วนมากจะมานะอย่างน้อยมาตัวหนึ่ง
เยอะ
วันนี้เราจะเล่นมุกตัวเก่ามาสองตัวหรือเปล่าเนี่ยเราเขียนสามเหลี่ยมก่อนเลยเนาะแปลปกเดี๋ยวก็ว่า
ครับ
เราไปดูปก
169 530 169 530แล้วก็260 453 260 4 5 3มันเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ
ขยายรอเลยนะ
ขยายให้ก่อนนะสามเหลี่ยม
เดี๋ยวอาจารย์แม่จะมา
นี่แหละสามเหลี่ยม
เอ้ยมันตัวเก่าเลยตัวนี้
เลขเก่ามาอีกสองตัวด้วย <laughs> มีโอกาสที่เลขเก่ามาอีกสองตัววันนี้น่าจะอั้นเอา
ถ้าเก่าสองตัวนี่ลุงว่าตัวไหนมันจะมาก่อน
ผมว่า 334อ่ะ เขียนให้ดูให้ก่อนก็ได้เอา
เล็งๆก่อน เล็งๆให้เลย
ต่อให้เลย
คิดว่า334
ผมอ่านแบบตื้นๆน่ะไม่เอาลึกอ่ะ
นี่แหละตื้นๆชัดๆ
ให้ก่อนเลยแต่ยังไม่เขียนอาจารย์แม่นะ ผมดันว่าเขาจะออกนะ นี่นะ อะไรนะอ่านดิผมกลับหัวกลับหางมองเอง
กองทุนแม่ของแผ่นดิน
กองทุนแม่ของแผ่นดินก็เกี่ยวกับยาเสพติดอีก รู้สึกว่าเขาจะให้มีเลข18กับ2566มา แต่ส่วนมากมันจะออก แต่นานแล้วนะที่เราตามตัวเลขที่เขาให้มาไม่ออกอะ
ครับ
ตั้งแต่ออก42แล้วไม่ออกอยู่เลย มาตัวเดียว มาทีแล้วก็ถือว่ามาอยู่นะแต่ว่า
มาหกมาศูนย์
มา 3มา
หกก็มา
3มา6ก็มาแต่ไปอยู่ข้างหน้า
ศูนย์ก็มา
0ก็มา แค่ตัวเดียว ถ้าเดี๋ยวเราเขาเจาะก่อนนะว่าจะแปลหรือเปล่าหรือจะรอก่อน นะครับจะแปลเลยว่า โอ้ใครถูกนี่จุฑาทิพย์ ถูก3ตัวพอดีตรงกับเลขรถ ดึง53ก็453โอ้ รวยๆเฮงๆนะ เอาละมันก็เกี่ยวกับดวงเหมือนกันผมก็บอกว่า ช่วงนี้ผมอาจจะผิดแต้ม
ครับ
คือไม่ถูกเต็มที่นะเพราะเราก็ให้344 มันก็ออก3 4 5 3ก็ผิดแค่แต้มเดียว มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดอะ ใครรู้แก้วก็ซื้อขึ้นซื้อลงเอา บางครั้งก็ไม่แม่นเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเฉียว นะก็พยายาม มองดูวิเคราะห์การวิเคราะห์แล้วก็คุย
ทุกหมู่บ้านเลยกองทุนแม่
นะครับ ก็เป็น กองเป็นทุนที่มาจากของ
ราชนี
ราชินีบ้างในหลวงบ้าง
ครับ
นะ ไอ เจ้าแผ่นดินด้วยแบบนี้คือเป็นกองทุนหมู่บ้านหรือไอ้กองทุน
เพื่อ
จากวังอะจากวัง
เอามาให้
ให้มาสมทบเกี่ยวกับเรื่อง
เที่ยวกับเป็นเด็กที่แบบเกี่ยวกับ
พัฒนาเยาวชนอะไรเกี่ยวกับยาเสพติด่ต่อต้านคล้ายๆ
ใช ครับกับ แล้วก็เด็ก ด้อยโอกาสอะไรเงี้ย
To be number one นี่ก็มีส่วนนะ
คล้ายๆกันเลยครับ
คล้ายกันก็เป็นลักษณะเดียวกันก็เราดูประวัติแล้วก็วันที่18
ให้มาแล้ว
พระราชทานนะไหมวันที่18สิงหา
อืม
โอ้ นั่นเราจะเอาตามตัวนี้หรือเราจะแล้วมาดันบันไดแล้ว มาพูดทีหลังหรือเปล่า
วันแม่นี่คงไม่12เนาะ
สองตัวล่าง57ได้ไหม48ตัดทิ้งเลย ปีนี้ไม่มาลุงโอ้ผมยังห่วงอยู่นะต้นไม้ก็มีอยู่ ต้นไม้ก็มี ผมไม่ตัดนะถ้าพูดตามผม ว่าวันนี้จะออก48ด้วยก็เดือนเกิด ก็ผมเขียนอยู่วันนั้นบางคนก็ได้ลอตเตอรี่เยอะหน่อย
ที่บอก ครับ
พอผมพูดอยู่มีคนที่
ผมเห็นแต่ไม่หยิบ111อ่ะ
เจ๊จุ๋มที่อยู่เยอรมันแกงวดนั้นก็ฝันเห็นผมแกก็โทรมาถามผมก็เขียน 24/11 2506แกก็ถูก11อ่ะงวดนี้ก็ออก11อีกอ่ะแปลกอยู่ เลขอยู่ใกล้ตัว ทั้งวันนี้มาเลข ผมว่าจะไม่เอา8แต่ว่ามันมีอยู่แล้วนะ ต้นไม้กับภูเขา นี่เราจะแปลยังไง หรือหาใส่แค่ตัวเดียวเหรอ แล้วค่อยไปดันเอาอย่างอื่นเอาเลขสไตล์มาดันเอาหรือเปล่าเนี่ย ก็แต่ว่าเขาก็ครบองค์หมดแล้วนะ ถ้า18256มันก็5ตัวแล้ว
วันนี้เราต้องวางตำแหน่งให้ได้
หรือเราจะรอก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยเอาอีกเพราะว่า
อืม
ผลรู้สึกจะมาด้วย
ครับเกินไปก่อนวันนี้
เกินไปก่อน
ปล่อยสามเหลี่ยม
ผมวิจารณ์ไปก่อน แต่สามเหลี่ยมเราต้องพูดเพราะเราปล่อยไปเราสัญญา
เราปล่อยสามเหลี่ยม
เราสัญญา
กันไว้
ไม่ถูก
ว่า สามเหลี่ยมตัวนี้
วันนี้
เราปล่อย
สำหรับคนที่รอสามเหลี่ยมเนอะผมก็ไม่รู้ออกไม่ออกแต่ว่า
มาก่อนเลย
เราก็เคยหมานก็มองนี่เนาะ
<laughs>
นี่เลขชัดหรือเปล่า ก็หวยออกก็ตั้งสามเหลี่ยมเลยอะ
ชัดครับชัด
นี่เนอะสามเหลี่ยม
ครบรอบพอดี
นะครบรอบพอดี สามเหลี่ยมคือ มีสิทธิ์ลุ้นเนาะ ถามตามประวัติเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้น เดี๋ยวผมจะเขียนกระจายให้ดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเขียนอีกรอบเพราะว่ามัน
ถ้าไม่มาในสามเหลี่ยมก็รอบข้างสามเหลี่ยม
ส่วนมากจะมานะอย่างน้อยมาตัวหนึ่ง
เยอะ
วันนี้เราจะเล่นมุกตัวเก่ามาสองตัวหรือเปล่าเนี่ยเราเขียนสามเหลี่ยมก่อนเลยเนาะแปลปกเดี๋ยวก็ว่า
ครับ
เราไปดูปก
169 530 169 530แล้วก็260 453 260 453มันเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ
ขยายรอเลยนะ
ขยายให้ก่อนนะสามเหลี่ยม
เดี๋ยวอาจารย์แม่จะมา
นี่แหละสามเหลี่ยม
เอ้ยมันตัวเก่าเลยตัวนี้
เลขเก่ามาอีกสองตัวด้วย <laughs> มีโอกาสที่เลขเก่ามาอีกสองตัววันนี้น่าจะอั้นเอา
ถ้าเก่าสองตัวนี่ลุงว่าตัวไหนมันจะมาก่อน
ผมว่า 334อ่ะ เขียนให้ดูให้ก่อนก็ได้เอา
เล็งๆก่อน เล็งๆให้เลย
ต่อให้เลย
คิดว่า3 3 4
ผมอ่านแบบตื้นๆน่ะไม่เอาลึกอ่ะ
นี่แหละตื้นๆชัดๆ
ให้ก่อนเลยแต่ยังไม่เขียนอาจารย์แม่นะ ผมดันว่าเขาเลขตัวเก่าเบื้องต้นเราวิเคราะห์ไปตามสไตล์ก่อนเนาะ
3 4 เอาง่ายๆเลย
เอาแบบง่ายๆอ่ะเอาตัวเก่ามา
ตื้นๆเลย
เอาแบบตื้นๆเลย334อ่ะ หรือจะออก34ถ้ากรณีเขาโยก34ไปออกล่างก็ไม่น่าเกลียด เราก็ถ้าจับลอตเตอรี่เราก็ต้องได้เบื้องต้นเราให้แบบนี้ก่อน
อ้าวเริ่ม
อันนี้สไตล์นะ จะแปลคงไม่ทันเพราะ รู้สึกว่าฝนจะเสียงฝนมานะ
มืด เดี๋ยวผมจะมา
ครบรอบพอดี สามเหลี่ยมคือ มีสิทธิ์ลุ้นเนาะ ถามตามประวัติเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้น เดี๋ยวผมจะเขียนกระจายให้ดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเขียนอีกรอบเพราะว่ามัน
ถ้าไม่มาในสามเหลี่ยมก็รอบข้างสามเหลี่ยม
ส่วนมากจะมานะอย่างน้อยมาตัวหนึ่ง
เยอะ
วันนี้เราจะเล่นมุกตัวเก่ามาสองตัวหรือเปล่าเนี่ยเราเขียนสามเหลี่ยมก่อนเลยเนาะแปลปกเดี๋ยวก็ว่า
ครับ
เราไปดูปก
169 530 169 530แล้วก็260 453 260 4 5 3มันเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ
ขยายรอเลยนะ
ขยายให้ก่อนนะสามเหลี่ยม
เดี๋ยวอาจารย์แม่จะมา
นี่แหละสามเหลี่ยม
เอ้ยมันตัวเก่าเลยตัวนี้
เลขเก่ามาอีกสองตัวด้วย มีโอกาสที่เลขเก่ามาอีกสองตัวงวดนี้น่าจะอั้นเอา
ถ้าเก่าสองตัวนี่ลุงว่าตัวไหนมันจะมาก่อน
ผมว่า 334อ่ะ เขียนให้ดูให้ก่อนก็ได้เอา
เล็งๆก่อน เล็งๆให้เลยอ่ะ
ต่อให้เลย
เออคิดว่า334
ผมอ่านแบบตื้นๆน่ะไม่เอาลึกอ่ะ
อ่า นี่แหละตื้นๆชัดๆ
ให้ก่อนเลยแต่ยังไม่เขียนอาจารย์แม่นะ ผมดันว่าเขาจะออก
อืม